สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์ ขอต้อนรับสู่ช่อง The Star Oracle by Daon นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักของชาวสิงห์นะ ในปี 2569 นี้ ภาพรวมความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ยังมีดวงดาว ที่เด่นๆ ยังส่งผลต่อความรักของคุณนะคะ ดาวศุกร์ค่ะ เป็นดาวแห่งความรัก เสน่ห์ความสัมพันธ์ ดาวอังคาร ความเร่าร้อนแรงดึงดูดอารมณ์ทางเพศนะคะ ดาวพฤหัสความจริงจังจริงใจคู่ครองคู่บุญวาสนาความมั่นคงนะคะ ดาวเสาร์บททดสอบ ความจริงจังบททดสอบระยะยาวในเรื่องของความรักนะคะ ราหูความรักซ่อนเร้นรักต่างวัย ความรักไม่ชัดเจน นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ นะคะดาวเกตความรักในเชิงกรรมเก่า จิตวิญญาณ คู่เวรคู่กรรมนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบถามว่าทำไมยังไม่จบจากคนนี้สักทีก็เป็นลักษณะเป็นคู่เวรคู่กรรมนั่นเองนะคะ ในปี 2569 นี้เป็นปีที่ความรักจะถูกคัดกรองอย่างรุนแรงนะ ต้องใช้คำนี้เลยนะ เพราะว่าอะไรความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เนี่ยจะถูกตัดจบเลยนะ จบเลยโชะเลยนะคะ ไม่ใช่ถูกจบไปเลยนะ ส่วนความรักที่ใช่ก็จะจริงจังจริงใจมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะคะ ส่งผลต่อชาวสิงห์ยังไงอะชาวสิงห์นี่จะโดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์มาก มีแรงดึงดูด ทางเพศมากๆเลยนะ คุณ damage รุนแรงนะ มีเกณฑ์พบเจอพบรักคนต่างวัย นะคะ แล้วก็ต้องระวังข้อนี้เลย ไปดึงดูดคนที่มีสถานะแล้วอ่ะ มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะ ต้องใช้สติให้มากๆนะคะ ในการ ที่จะ คบใครเลือกใครนั่นเองนะคะ ชาวสิงห์นะ วันนี้หมอดาวจะใช้ไพ่ยิปซีและไพ่รักออราเคิลในการเปิดดวงชะตาความรักของคุณนะคะ การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านรับพลังงานด้านดีรับพลังงานด้านบวกกันนะคะสำหรับท่านที่ต้องการ ปรึกษาดูดวงความรักเจาะลึกเป็นการส่วนตัว แบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะคะ คุณสามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี่ได้เลย นะคะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องหมอดาวคุณสามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปหรือว่ากด Subscribe นะคะ ติดตามช่องหมอดาวก็เป็นกำลังใจมากๆเลยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตให้หมอดาวได้เปิดไพ่ดวงชะตาความรักของคุณได้อย่างแม่นยำ สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีขอให้สำเร็จสมหวัง สิ่งใดที่เป็นเคราะห์ภัยขอให้สลายหายสิ้น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวสิงห์ด้วยนะคะ สาธุ เราจะเริ่มกันที่ไพ่ยิปซีนะคะว่าดวงชะตาความรักของคุณ ภาพรวมความรักของชาวสิงห์ในปี 2569 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ภาพรวมความรักคุณเป็นอย่างไร เขาคนนั้นเป็นใคร เรามาดูกันนะคะ ดวงชะตาความรักของคุณ ไพ่ใบแรกนะ หนึ่งไม้เท้า โอ้ ชาวราศีสิงห์ นะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ย หนึ่งไม้เท้าเลย นะคะ คุณการงานคุณจะมีความก้าวหน้ามากนะ ในปี 2569 นะคะ บางคนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นงานใหม่นะคะ หรือว่าเริ่มต้นกับความรักใหม่ๆก็ได้ หนึ่งไม้เท้านะคะ เป็นคนที่มีฝีมือ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ Ace of Wands นะคะ สิงห์หลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ได้งานใหม่ หรือว่าได้เปิดตัวธุรกิจใหม่ เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการก็ได้ มีหน้าที่การงานที่มั่นคง นะคะ หนึ่งไม้เท้า คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการงาน นะคะ มีข้อตกลงเซ็นสัญญานะคะ ในเรื่องงาน มีความเจริญก้าวหน้านะคะ ได้รับงานใหม่ ได้โปรโมทตำแหน่งใหม่ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะ บางคนได้ข่าวดีในเรื่องของการงาน ในเรื่องของ New Project ได้รับโอกาสดีๆ ในเรื่องงานนั่นเอง นะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์ รวมถึงในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ มีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่อาจจะมาจากคนเก่าๆก็ได้นะ นะคะ ชาวสิงห์นะ คุณได้หนึ่งไม้เท้านะ คุณเป็นคนเก่ง คนฉลาด เป็นคนมีความมุ่งมั่น เป็นคนมีความตั้งใจนะคะ หลายๆคนคิดว่าจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ คุณต้องได้เป็นแน่นอนนะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์ หนึ่งไม้เท้า หลายๆคนเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการนะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้กับชาวสิงห์ในปี 2569 นี้นะคะ The Star ว้าว นะคะ เหมือนชื่อช่องอะ The Star นะคะ The Star คุณเป็น The Star คุณเป็นคนที่มีความคิดบวกตลอดเวลานะสิงห์ นะคะ มีความคิดบวก เป็นคนที่มีความหวังอยู่ตลอด เป็นคนใฝ่ดี เป็นคนมีความปรารถนาดีกับคนอื่นตลอด นะ สิงห์เนี่ย The Star นะ คุณเป็น The Star คุณเป็นคนที่มีความโดดเด่น คุณเป็นคนที่มีความ เป็น star ในตัว คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ มุ่งหวังเป็นคนที่มีความปรารถนาดีให้กับใครหลายๆคนให้กับเพื่อน ให้กับคนรอบข้างรอบตัว ให้กับครอบครัว นะคะ ญาติสนิทมิตรสหาย คุณเป็น The Star ให้กับเขาเหล่านั้น นะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนมีความปรารถนาดี นะคะ เป็นคนที่คิดบวกตลอดเวลา นะคะ เป็นคนที่ดึงดูดพลังงานดีๆกับตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความหวังอยู่เสมอ นะคะ ชาวราศีสิงห์ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ คุณอยู่ในสายงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามงานบริการก็ได้ นะคะ หรืองานคอนเทนต์งานออนไลน์ต่างๆนะคะ การออกหน้ากล้องการใช้คำพูดคำเจรจานะคะ The Star เนี่ย คุณเป็น star คุณจะเป็นดาวเด่น คุณจะเป็นคนที่โดดเด่นนะ ในปี 2569 เป็นคนมีเสน่ห์ ต้องดูแลตัวเองตลอดเวลานะคะ ใส่ใจในรูปลักษณ์ภายนอก แต่งตัวสวย แต่งตัวดี นะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี นะ ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์นะคะ ในปีนี้คุณจะเป็น star นะ ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงาน หรือว่าในเรื่องของเสน่ห์ ในเรื่องของ คนที่จะเข้ามานะคะ มีเสน่ห์มากๆในปีนี้นะ ตรงกับดวงดาวเลยนะ ชาวสิงห์นะคะ คุณเป็น star นะ สวยหล่อดูดีนะคะ มีความประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ ราชินีเหรียญ โอ้โห Queen of Pentacles นะ ตอกย้ำในเรื่องของงานไม่พอในเรื่องของเงินด้วย นะคะ คุณเป็นคนที่จะต้องดูแลตัวเองนะ ต้องไม่ปล่อยตัวนะคะ ดูดีไม่ปล่อยตัวนะคะ ต้องไม่โทรม ราชินีเหรียญเนี่ยหาเงินเก่งมาก มีเกณฑ์หยิบจับเงินก้อนใหญ่ ได้ลาภก้อนใหญ่นะคะ จากในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานหรือว่าที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ก็ได้ ชาวสิงห์นะคะ ราชินีเหรียญ หาเงินเก่งมาก ได้เงินก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนโตนะคะ รายได้รายรับ มากขึ้น นะคะ บางคนได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่ดีมั่นคง ได้เงินเยอะขึ้น นะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ราชินีเหรียญ แต่งตัวดีนะคะ มีระดับนะคะ คุณอาจจะใช้ของแบรนด์หรือไม่แบรนด์ก็ได้นะคะ คนภายนอกจะดูว่าคุณแบบเป็นคนค่อนข้าง perfect หมดอะนะคะ ชาวสิงห์เป็นคนดูดี เป็นคนมีระดับ เป็นคนใช้ของหรูหรา แบรนด์เนมนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ไม่เคยปล่อยตัวนะ ต้องสวยต้องหล่อดูดีโดดเด่นตลอดนะคะ ชาวสิงห์ใส่ใจตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองดีมากนะสิงห์นะ ไพ่ใบต่อมา Hangman สิงห์บางคนโสดมานาน <coughs> บางคนรอคอยใครบางคนกลับมาก็ได้ Hanged Man หรือบางคนเป็นโสด บางคนเลิกลากับแฟน เลิกลากับคู่ครองคนรัก บางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะสิงห์ นะคะ ถึงแม้คุณจะโดดเด่นประสบความสำเร็จในชีวิตในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจก็ดีนะคะ แต่ บางคนเนี่ยไม่สมหวังในความรัก นะคะ สิงห์หลายๆคนเนี่ยเป็น Hanged Man <laughs> นะคะ ไม่สมหวังในความรักสักทีนะคะเนี่ยได้แต่รอนะคะ แขวนตัวรอคอยใครบางคนจะเข้ามานะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เสน่ห์แรงมากในปีนี้นะคะ รอคอยใครบางคนกลับมานะคะ บางคนโสดมานาน บางคนเป็น คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวมานาน รอใครสักคนจะเข้ามานะ Hanged Man นะคะ รอดูใครบางคนนะ มองต่างมุมด้วยนะคะ เป็นคนที่มองต่างมุม เป็นคนที่มีความหวังอยู่ตลอดเวลา King of Cup นี่ ชาวราศีสิงห์คุณอาจจะคุยกับคนต่างชาติก็ได้ King of Cup เนี่ย นะคะ คุณอาจจะคุยอยู่กับใครบางคนอยู่ หรือว่ามีคนคนนี้เข้ามาสนใจคุณเนี่ย เป็น King of Cup เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือคุณเนี่ยไม่ได้แบบสตริกอะไรมาก พ่อม่ายฉันก็โอเค ไม่ซี นะคะ King of Cup เนี่ย นะ ชาวราศีสิงห์อ่ะ คุณมองว่าคุณเปิดกว้างแล้ว ใครมีตำหนิ คนมีตำหนิ คนมีครอบครัวแล้วอะไรก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ต่างชาติก็ได้ นะคะ คุณ เขาเรียกว่าสเปคกว้างมากขึ้นนะ ไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ King of Cup เนี่ยเป็นพ่อม่ายก็ได้ไม่ติดไม่ซีเรียสนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังคุยอยู่กับ ชาวต่างชาติ พ่อม่ายจิตใจดีนะ คนนี้นะคะ เป็นคนโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์นะคะ รวมถึงไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย คุณจะมีคน ผู้ใหญ่ใจดีเมตตาสนับสนุนคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ เป็นคนที่อายุใกล้เคียงกันรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ หรือไม่ก็แก่กว่านั่นเองนะคะ ชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวดูซิไพ่ใบต่อมาเขาเป็นอะไร โอ้ ไพ่โป๊ป นะคะ เป็นต่างวัยสูงมากนะ ชาวสิงห์นะคะ เป็นรักต่างวัยค่อนข้างสูงมาก ตรงกับดวงดาวนะคะ เพราะว่าไพ่พระเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่โสดมานาน นะคะ โสดมานาน อายุเยอะ นะคะ เป็นคนหัวเก่า เป็นคนยุคเก่า conservative จิตใจดีมีเมตตา นะคนคนนี้ชอบทำบุญปฏิบัติธรรมไปวัดบ่อยๆก็ได้ นะคะเป็นสายมูก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนเชื่อเรื่องเวรกรรมเป็นคนเชื่อเรื่องบุญบาปนะคนคนนี้นะคะไพ่พระ นะเขาเป็นคนใจดีนะคะเป็นที่ปรึกษาของน้องๆเป็นที่ปรึกษาเป็นที่รักใคร่ ของใครหลายๆคนของคนใกล้ตัว นะคะไพ่โป๊ปเนี่ยเป็นคนจิตใจดีเป็นคน จะบอกว่าสมถะก็ได้นะคะเป็นคนสมถะเป็นคน conservative นะไพ่พระนะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวพฤษภก็ได้นะ คุณอาจจะเจอชาวพฤษภอาจจะเจอรักต่างวัยเจอคนอายุเยอะกว่านะไพ่พระเนี่ย นะคะเป็นคนที่นิ่งๆสบายๆนะ เป็นคนใจดีนะชาวราศีสิงห์คุณพบเจอคนใจดีอายุเยอะกว่า9ถ้วย อาจจะเป็นลักษณะ หุ่นหมีก็ได้เป็นหุ่นหมีเป็นคนที่อวบท้วม ชอบกินนะคะรสนิยมในเรื่องของการทานชอบทานอาหารอร่อยอร่อย นะคะชอบไปทานอาหารที่นั่นที่นี่หรือว่าชอบทำอาหารทานเองก็ได้เป็นคนสุขนิยมนะ คนคนนี้สบายๆ ไม่ซีเรียสรวมถึงอาจจะมีความเป็นคนเจ้าชู้ อยู่ในคนคนเดียวกันนะคะเป็นสายบุญด้วยเจ้าชู้ด้วย นะคะ นะ conservative ด้วยเจ้าชู้ด้วย นะคะคือเขาต้องการคนที่แบบไม่เจ้าชู้ไงแต่ตัวเขาเองเจ้าชู้ได้ไม่เป็นไร นะจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้เข้ากับใครก็ได้ วัดก็เข้าเหล้าก็กินผับก็เข้าอะไรอย่างเงี้ย นะคะคนคนนี้นะ ชาวสิงห์นะคุณจะเจอคนที่แบบว่า ใจถึงพึ่งได้เป็นคนสุขนิยมเป็นคน ใจดีชอบช่วยเหลือนะคะสองไม้เท้าเป็นคนทางไกลจริงๆด้วย เป็นชาวต่างชาติต่างประเทศ นะคะชาวราศีสิงห์นะคุณจะพบเจอพบรักพบเจอชาวต่างชาติต่างประเทศรักต่างวัยหรือใกล้เคียงกันก็ได้นะเพราะว่าคุณก็ ส่วนใหญ่สิงห์ที่เข้ามาชมคลิปนี้น่าจะแบบ40 up 50 up นะคะสองไม้เท้าเขาเป็นคนทางไกล นะคะ ความรักทางไกลความสัมพันธ์ทางไกลเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย นะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า สบายๆนะคนคนนี้นะคะความสัมพันธ์ที่สบายๆนะคะเป็นอะไรที่พูดคุยกันแล้วแล้วชอบ นะคะมีพลังงาน Tower เป็นคนที่อาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้ว นะครอบครัวแตกสลายไปแล้วอาจจะถูกทิ้งถูกเทหรือว่าเขาเป็นคนเทคนเก่าก็ได้นะคนคนนี้นะคะ Tower เนี่ยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วหย่าร้างมาแล้วก็ได้ นะคะตัวเขาเนี่ยก็ไม่เบานะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ ทิ้งเขาคนเก่าๆก็ได้ นะเขาอาจจะเป็นคนที่เทคนเก่าๆคนนั้นของเขาก็ได้นะอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบว่า รสนิยมไม่ตรงกันอะไรก็ดีนะคะ Tower เนี่ย นะ คนคนนี้นะ จิตใจดีมีเมตตาก็จริงนะคะแต่ก็มีความเจ้าชู้ในตัวเอง10ไม้เท้าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะ เป็นคนที่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบสูง หรือเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการก็ได้ มีหน้าที่การงานที่ดีมั่นคงแต่ก็เป็นคนที่มีภาระเยอะหน้าที่รับผิดชอบเยอะนะคะเพราะว่าเขาอาจจะต้องดูแลครอบครัวเก่าเขาด้วยอะไรด้วยก็เป็นได้นะคะเพราะมี Tower เนี่ย มี Tower มี10ไม้เท้านะคะตัวเขาค่อนข้างที่จะมีภาระหน้าที่รับผิดชอบเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวหรือว่าต้องส่งให้ครอบครัวด้วยนะคะหน้าที่การงานที่จะต้องมีภาระหน้าที่รับผิดชอบปัจจุบันนะคะหรือว่าครอบครัวคู่ครองคนรักเขาที่ห่างหายกันไปเลิกรากันไปในอดีตเขายังคงอาจจะต้องดูแลด้วยนะคะชาวราศีสิงห์คุณอาจจะเจอ คนที่ตรงกับลักษณะที่หมอดาวว่านะคะ ชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์นะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้อง ใช้บททดสอบนะคนคนนี้นะคะเพราะว่าพลังงานของ2ไม้เท้าพลังงานของ10ไม้เท้าเนี่ยนะอาจจะเป็นอะไรที่ดูกันไปเรื่อยๆนะคะมีเข้ามาในปีนี้นะคะอาจจะถูกบททดสอบ ของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่าตัวตนของคุณก็เสน่ห์แรงไม่เบา นะชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์นะคะส่วนคนมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะก็อาจจะ มีอะไรที่เกิดขึ้นไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้นะคะรวมถึงคุณอาจจะมีการเดินทางไปเที่ยวในต่างถิ่นแดนไกลด้วยกันนะคะหรือว่าไปไหว้พระด้วยกันนะคะหรือเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นความสัมพันธ์แบบของคนโตๆอ่ะ นะคะไม่ได้มาหวานแหววอะไรกันมากมายนะคะคุณก็ไปฉันก็ไปไหว้พระของฉันคุณก็ทำงานที่คุณชอบไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวราศีสิงห์นะคะแต่เวลามาอยู่ด้วยกันก็มีความสุขร่วมกันนั่นเองนะคะ ก็ต้องระวังนะชาวสิงห์นะคะคนที่ โสดเนี่ย คนที่โสดเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของคนที่มี ครอบครัวแล้วอะไรแล้วมา ก็ต้องดูดีๆนะคะว่าเลิกแล้วหรือยังเคลียร์แล้วหรือยังนะคะต้องใช้เวลาในการพิจารณานั่นเองนะคะเดี๋ยวดู ไพ่รักออราเคิลหน่อย นะคะไพ่รักออราเคิลจะบอกคุณว่าอะไร คุณจะพบเจอคนเก่าๆกลับมาได้นะชาวสิงห์นะคะคนเก่าๆกลับมาขอคืนดี นะคะเนี่ยชาวสิงห์พลังงานโอ้โหพลังงานแบบว่าเร่าร้อนเจอเลยนะคะคุณเนี่ยจะเป็นคนที่แบบมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะมากคุณจะฮอตมากนะในปีนี้ นะคะจะพบเจอคนเก่าๆได้ด้วยทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่ก็กลับมานะคะ นี่นะมีโอกาสได้รำลึกความหลังด้วย นะคะไพ่ใบนี้นะบ่งบอกถึงพลังงานของราหูนะแซบนัวนะ ต้องระวังดูแล ตัวเองให้ดีนะคะเพราะว่า มีไพ่ใบนี้เข้ามาเนี่ยความรุนแรงทางเพศเนี่ยนะคะหรือว่าความฮอตของเราความเร่าร้อนของเราเนี่ยมันก็จะดึงดูด คนอื่นเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ตัวเราเนี่ยอาจจะต้องดูแลในเรื่องของจิตใจตัวเองให้ดีนะคะต้องมีความยับยั้งชั่งใจได้ด้วยนะคะแต่อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องมาพิจารณากันนะชาว ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะจะแซบจะนัวนะ ฮอตมากเลยนะคะจะเจอใครคนใหม่แล้วก็คนเก่าเข้ามาได้ด้วยในปีนี้นะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้คือดวงของคุณคุณสามารถพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้นะคะสำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ